สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ สำหรับใครที่มี Wi-Fi อยู่ที่บ้านนะครับ Wi-Fi ตกอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยเห็นไหมครับ ข้างบนนะครับ Wi-Fi ตก ไม่แรงชอบปิง ซึ่งผมลอง ใช้วิธีนี้ดูครับ ก็สามารถแรงขึ้นมาจริงครับผม สามารถใช้ได้จริงเลยนะ ก็ เราก็ไปลองกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่การตั้งค่าครับผม แล้วเราเข้าไปที่ Wi-Fi ครับ นี่ แล้วเราไปที่ ตรงนี้ครับ โทรศัพท์ของเราไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมขอบอกก่อน ตั้งค่าเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมาไม่เหมือนกันหรอกสำหรับผมเป็น vivo นะครับ แต่สำหรับของทุกคนนี่จะ เป็นโทรศัพท์อะไรมันจะเหมือนกันไหมทุกคนก็ลองหาดูเองนะครับ DNS 1เราต้องเปิดก่อนดิ ครับผม ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เราแค่ปรับที่ DNS 1 ผมใช้เป็น นี่เห็นไหม มันขึ้นมาแล้ว 8.8.8.8 ตามนี้นะครับ โอเค แล้วมาที่ DNS 2 ลบทิ้ง ใส่ตามนี่เลยครับนี่ 8.8.4.4 ตกลงครับผม ไป แล้วให้ทุกคน ปิด Wi-Fi ก่อนนะ จากนั้น ต้องเปิดดูครับ 5 GHz นี่ครับเต็มเลย ขึ้นเต็มเลย เราลอง เช็คดูครับ เราลองเช็คดู ต้องมาที่ไหนมาที่นี่ก่อน ทดสอบสัญญาณ Wi-Fi แรงเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผม แรงครับ บวกกับอันนี้นะครับ ลองดู โอ้โห ขึ้นมาอีก โอ้โห ดูสิครับทุกคน ความเร็วเน็ตเกิน 98% โอ้ย อันนี้แปลว่า แรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ปรับใหม่แล้ว คือแรงมากครับ โอ้ หลังจากที่เรามาปรับอย่างนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่การตั้งค่าอีก สำหรับใครที่ยัง ช้าอยู่ ทำแบบนี้ ที่ผม ทำให้ดูนี้ยังช้าอยู่ให้ทุกคนเข้ามาที่การตรวจสอบข้อมูลครับ แล้วก็มาที่การจัดการเครือข่าย ตรงนี้ เข้ามาปึ๊บ อันนี้ ช่องแรกนี้ข้อมูลมือ เครือข่ายข้อมูลเนี่ย ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ การใช้เราใช้เน็ตซิมนะ แต่อันนี้คือ Wi-Fi ครับ ให้ทุก คนปิด ไอแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังอะ แอปนี้ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะแย่งเน็ตเราไปอะ เราก็ปิด การทำงานเบื้องหลังของมันซะ อย่างเช่น Facebook อะไรล่ะ จุ๊กเนี่ย อย่างเงี้ย Xshot Line Messenger อย่างเงี้ยครับ อะไรก็ตามแต่ครับ ที่เราคิดว่า มันแย่งเน็ตเราอะ มันทำงานอะ ในขณะที่เราเล่นเกมนะครับ อันนี้คือการลด ปิง ได้ในอีกระดับหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คือผมมาแนะนำ การตั้งค่า Wi-Fi เล็กๆน้อยๆ <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ แต่สำหรับคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกด Subscribe ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับ